เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เรามา solo rank นะครับกับปลาหมึกโลมมิ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเกม rov เนี่ย คือ โตโร่นี่เวอร์มากเลยนะ ผมเจอประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะเล่น rank ยังไงก็เจอนะครับ คือเก่งเวอร์เลยผมเลยเอาปลาหมึกมาแก้นะครับ เล่นเป็นรองเท้าลด cooldown นะเพราะว่าอยากแปลงร่างบ่อยๆนะครับผม ซึ่ง คือตอนนี้โตโร่มันเวอร์มากนะครับผมแล้วก็โลมมิ่งที่จะสู้กับโตโร่เนี่ยมันแทบจะเรียกว่า น้อยมากๆนะครับที่จะแบบว่ายืนสู้ได้นะ ปลาหมึกเป็นตัวหนึ่งที่สู้ได้อยู่นะครับผม นี่ปัดไป ก็คือเวลาเราจะเล่นปลาหมึกแก้ทางโตโร่เนี่ย เมื่อไรก็ตามที่แบบว่าเขา ulti ใช่ไหมครับเรา ulti สวนเลย แล้วเราก็เรากดระเบิดอ้าว เรียบร้อยแตกไปดิ <laughs> คือ เราก็ต้องอึดสู้เขานะครับผม แต่เราเอาระเบิดมานี่เพราะว่าปลาหมึกมันก็เก่งอยู่แล้ว มาดิ อีลินนี่ late game น่าจะตีเราไม่เข้าอยู่นะ มาครับ เดี๋ยววันนี้จะทำเล่นเป็นเซตเลือดบาร์โค้ดครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามแม่งตัว ตัวเอาเปรียบอ่ะเพื่อนๆ เอ็นเน็ต โตโร่คีล่าเอาเดปล่อยคลื่นมาหนึ่งที ผมคลั่งแล้วครับผม เอาเดเล่นเอาตัวเปรียบอะตัวเอาเปรียบอะตัวเอาเปรียบอะเอาเด ระเบิดแตกไปหนึ่งทีครับผมแต่ตอนนี้ผมต้องหนีครับ <laughs> สวยมากทาร่า ยิงมันเพื่อนเออสวยครับ ผมว่าต้องรองเท้าใต้ฐานะนะเกมนี้ ตอนแรกจะเอารถคูดาวดูเหมือนจะไม่ค่อย work ระเบิดไปหนึ่งทีแล้วเอาเดสวยครับผม ผมกระโดดสร้างเกาะ โอ้โห ผมน่าจะกลับบ้านว่ะเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ทาร่าเราอึดอยู่มั้ง ต้องรอ late game นะ มีล้างแล้วเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โตโร่ ulti เมื่อไหร่เดี๋ยวผม ulti สวนเลย เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่เวลาโตโร่มา ulti เนี่ยเพื่อนฝั่งตรงข้ามมันจะแบบรอซ้อนตลอดนะครับผม เราก็ต้องผลัก ให้มันออกไปนะ โตโร่มันก็จะเล่นยากนะครับ สร้างเกาะให้ก่อนสร้างเกาะให้ก่อนเพื่อน มันเอาแล้วไงเรามีล้างเพื่อนแล้วผมก็เอาเปิด ulti สวน กระทืบเอาดิ <laughs> ผมได้แค่นี้แหละเพื่อนโอ้โห ช่วยที <laughs> คือทอนเราก็กันได้แค่นี้เหรอเพื่อน ผมสร้างเกาะให้ครับอือหือมันมีตัวแข็ง ล่อมันเลยเพื่อน ได้อยู่นะ เออโอเคครับ มา คือโตโร่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้แพทหน้าเนี่ยถ้า ถ้าเกมยังไม่ nerf โตโร่เนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ <laughs> เอาดิ อืม เอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โหมัน flicker หนีไปแล้วอ่ะเพื่อน เราไม่มี ulti แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ด้านบนนี่ต้องปล่อยแตกนะครับผม กลับไปกันไม่ทันแล้วฮะ แล้วทอนเราก็เลยเกมเราก็ต้องยื้อๆไว้นะครับผม โอ้โห บ้านระเบิดว่ะเพื่อน เออตรงกลางป้อมมันยังไม่หายสักป้อมเลย เอเลนดอร์ตายไปสี่แล้วเลย ทาร่าค้ำอยู่ทาร่าค้ำอยู่ มัน ulti แล้วใช่ไหม ผมผลักมันออกผมระเบิดไปหนึ่งที <laughs> เอาเดเอาเดเอาเพื่อนไม่ตาม <laughs> ชิปเพลงเลยครับผม โอ้โห ผมนี่ลืมดูเพื่อนเลย ผมนึกว่าเพื่อนจะแบบได้ป้อมไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> โคตรเละเลยครับ อืม เราต้องยืนทนๆให้เพื่อนครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คือตัวละครฝั่งเราเล่นยากนะผมพูดเลย คือช่วงนี้เนี่ย meta ของ ROV มันมันชัดเจนมากนะครับว่ามันต้องเป็นตัวอะไรเอ้ยอย่ามายุ่งดิ โอ้โห คือกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย patch นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเอาเปรียบก็เอาเปรียบเกินนะครับ มันต้องแบบว่าให้มันเก่งพอดี พอดีบ้างนะเพื่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยผมผม ulti ได้เดี๋ยวผมรอ ulti สวน มัน ulti เข้าผมผลักออกครับผมเอาเดี๋ยวผมมีระเบิดอยู่เออ ทอน ต้องช่วยทอนก่อนครับอือหือ ล่อมาเลยเพื่อนเรามีล้างเรามีล้าง ล้างให้แล้วครับโอ้โหยิงไม่ตายว่ะ
ป้อมในของเรา
<laughs>
ถูกโจมตี
โอ้ ผมว่าผมก็อึดแล้วนะ ไอ้ต้นโลกมันอึดกับผมอีกครับ มาเราก็ ทนๆไปก่อนครับป้อมยังไม่ได้สักป้อมเลยครับผม ช่วงนี้นี่ตัวที่แบบเป็น meta เนี่ยผมรู้สึกว่าเก่งแล้วก็แบบเก่งเวอร์มากนะครับผมมันมันรู้สึกว่าเล่นแล้วมันแอบเบื่อนะผมพูดเลย คือโตโร่นี่ โตโร่เอนเน็ตพวกเนี้ยเจอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม เอา เออสวยครับ มาเพื่อเราล้ำเราล้ำให้เราเริ่มอึด เลือดเราเริ่มเป็นบาร์โค้ดครับผม แต่ยังไม่ไม่บาร์โค้ดสุดๆอยากได้ซับป้อมนะฮะ <laughs> อืม เพิ่มเกาะให้เพื่อนไปเรื่อยๆครับ เราไม่มีล้างนะ ตีป้อมได้ไหมครับเพื่อน อ้าวมันอันตีแล้วผมผลักอีลินเอ้าทำไมมันเฮ้ย ทำไมอีลินไม่โดนผลักแล้วเมื่อกี้มันไม่โดนซีซีอะไรเลยล่ะ ไม่มีซีซีเลยเหรอเมื่อกี้
โจมตี Dark Slayer
โลมมิ่งมันก็ไม่ได้อยู่ข้างๆอีลินนะ <laughs> เกมบั๊กแน่เลยว่ะเพื่อน ทาร่าเพื่อนใจเย็น
ฝากดูแลป้อม
ใจเย็นทาร่า เอ็งตายนะเอ็ง โอ้โหผมไม่มีอันตีว่ะเพื่อน เกือบแตก เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องล้างครับยังไม่ต้องล้าง อีกสี่วิผมมีอันตี
ฉีเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว โจมตี ฉี
อืม ยังไงครับผมต้อง คุ้มครอง เฮ้ยเพื่อนเรามันลุยแล้วผมต้องอันตีจังหวะนี้โดนซีซีว่ะเอามัน อันระเบิดโอ้โหมันมีแข็งเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นเน็ตเอ็นเน็ต ไอคีล่ามันรอเหยียบผมว่ะ <laughs> โอเค กายล่างหมดแล้วฮะ เราก็ถ้ากายล่างหมดเนี่ยก็พยายามกดท่าสองสร้างโล่ให้เพื่อนเอานะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่มีอันตีนี้เราก็ไม่ได้อึดมากนะ สำหรับปลาหมึกนะครับ โอ้โหแช่สวยจัด เออโอเคครับผมชัดดาว ยิงมันเพื่อนเออสวยครับผม มา เลือดผมเป็นบาร์โค้ดแล้วฮะ คีล่าอยู่ด้านล่าง พยายามปกป้องทอนนะกับ mate เรานะอุ้ย โอ้โห ตัวเอาเปรียบจัดนะครับ <laughs> ขนาดเตียวเซียนเลือดเต็มอะโดนเหยียบจะตายเลย <laughs> เฮ้ยกลับเถอะเพื่อน อืม จังหวะนี้ อีกสิบวิ Dark Slayer เกิด คือตอนนี้เนี่ยต้องพึ่งทอน กับเตียวเซียนแช่แม่นๆนะครับ โอ้โหทอนก็ยิงไม่เข้าว่ะ แต่เลือดผมเป็นบาร์โค้ดอยู่ครับ มา มา ได้สร้อยเด้งเลือดครับผม โอ้โห ผมโดนคีล่าเหยียบครึ่งหลอดกูถามจริง เดี๋ยวต้องไกอาครับผม นี่ขนาดของผมเท่านี้เลือดผมบาร์โค้ด <laughs> คีล่าเหยียบผมครึ่งหลอดอะ เอาเด แต่เลือดเรากับเต็มเหมือนเดิมเอาเด เอาหรอโตโร่เอาหรอได้ข่าวว่าอึดเอา ล่อมันดิเพื่อน โอ้โหล้างให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันตีให้ ผักสี่ครับผมแล้วผมก็ลุยไปเดระเบิดไปหนึ่งที เอาเดเลือดบาร์โค้ดก็มาดีครับ <laughs>
ระวังระวัง
โคตรบาร์โค้ดอะ ต้องเอา Dark Slayer แล้วนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอ้าผมน่าจะกระโดดข้ามเป็นแทง <laughs> คีล่ามาไอเอเลนดอร์เองจะตายวะ เกือบตายนะเอเลนดอร์ ทาร่าไปค้ำอยู่
ระวังพุ่มไม้
ผมก็ต้อง tank Dark อะเฮ้ยทาร่ามันโดดไปแล้วเอาดิ ตีกันหน่อยนะเพื่อนนะ carry เออทอนแรงจัด เออทอนแรงจัดครับผม โอเคเลี้ยงมากับมือครับ น้องทอนเติบโตไปอย่างดี มาครับเลือดบาร์โค้ด ถ้าชิ้นสุดท้ายได้ไกอานี่ก็บอกเลยว่า ยิ่งกว่าบาร์โค้ดนะครับผม เออสไลด์ยิงไปดิ ผม เปิด ulti ยิ่งกว่าบาร์โค้ด <laughs> เลือดหนามาก
โจมตีบ้าน
โอ้โห เอาดิ โอ้โหโซโล่เอาดิมาดิ ระเบิดไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหแต่เพื่อนเราจะตายหมดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทาร่าตาย ถ้าสองจะมาเพื่อนเดี๋ยวตั้งโลยอือเกือบแตกกันเตี๋ยวเซียน มีล้างครับผม ตีบ้านไปเลยเพื่อน ตีมัน เออ ก็ ถือว่า ปลาหมึกนี่เอามาแก้ทางโตโร่ได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าโตโร่มัน ulti เข้ามาเนี่ยเรา ulti สวนไปเลยนะครับผมก็ได้เหรียญทองมาด้วย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นไม่กี่ตัวตอนนี้นะที่แบบว่าเอามาโรมมิ่งสู้โตโร่ได้นะครับ คือตอนนี้ meta ROV เนี่ยมันเก่งเวอร์ ไอตัวไหนที่แบบอยู่ใน meta เนี่ยมันเก่งเวอร์มากๆนะครับผมก็ ไปลองดูได้สำหรับปลาหมึกนะครับเราก็ต้องหาวิธีแก้เอานะสำหรับตัว meta นะครับ ยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเซตบาร์โค้ดนะครับผมยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ